ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะ คือมาสเตอร์เกก่อนคลิปที่เรามาใส่อุ้ยมา โอสนะ เอ๊ะนะ ที่เสียงเบาไปหน่อยนะที่การมาเจอโอต้องอะไรนะ โอเคนะ ง่ายครับล็อกเก็ตสเตท นะทำให้กายกับไอ้นี่ฮะ Rocket and Rocket ตรงไว้ก็ขี้ต้มกัน ก็คือร่างไฟฟ้านะดูให้สิ ถึง ชิน ไว้ก็ง้างวงนะฮะทำไป นี่ นะ ผมจะแนะนำไก่ร่างนะฮะคร่าวๆไปก่อนนะโอเค นี่ก็เป็นร่างไฟอ่ะ ยิงปืนทีแก นี่ครับร่างหุ่นยนต์ครับ ลวดนะ โอเคนะร่างนี้ก็คือ พี่อย่าเพิ่งยุ่งสิลายหาอะไรเล่า นี่นะ ร่างสีฟ้านี่เป็นร่างที่โหดนะฮะ แต่มีร่างที่โหดนี้คือร่างสีม่วงนะฮะแต่มันไม่มีผมใช้ โอเคนะร่างนี้ก็คือได้มาจาก The Movie นะฮะ The Movie ที่ยังไม่มี MKO นะฮะโอเค มือบังโอเค ก็มาจากใครไม่รู้ผมจำไม่ได้ไก่รู้เป็น อันนี้ถามว่ากรอบเป็นไงกรอบเป็นแม่เหล็กนะฮะ โอ้ย ได้มา อธิบายคร่าวๆนะโฟเคมือกู ให้คร่าวๆนะโฟเค โอเค ไม่เอา จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้